สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมค์นะครับ ในคลิปนี้แอดไมค์จะมาพูดถึงหัวหน้ากลุ่ม The Seven อย่าง homelander จริงๆ แล้วกลุ่ม The Seven น่ะถูกตั้งมาเพื่อผดุงความยุติธรรม ปราบเหล่าร้าย เป็นเหมือนกับ iconic ในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวอเมริกัน แต่จริงๆ แล้วถ้าใครได้ดูในซีรีส์จะรู้ว่าไอ้กลุ่มเนี้ยแม่งระยำขนาดไหนครับ แล้วไอ้ตัวบอสแห่งความระยำก็คือ homelander ในคลิปนี้จะมีทั้งประวัติคร่าวๆของ homelander เปรียบเทียบกับในซีรีส์แล้วก็ comic รวมถึงวีรกรรมสุดชั่วของมัน พลังความสามารถจากการวิเคราะห์ของเหล่าแฟนๆ ไม่ว่าจะไทยต่างประเทศหรือว่าตัวแอดไมเองนะครับ homelander หรือชื่อจริงคือจอห์นกิลแมน เขาเป็นฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบและแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ ซึ่งคู่ปรับสุดฉกาจฉกรรจ์ของพี่แกก็เป็นมนุษย์เดินดินธรรมดาธรรมดาอย่างวิลเลียม butcher เอแอดจะบอกว่าวิลเลียม butcher ธรรมดาธรรมดาก็ไม่ถูกนะ จริงๆ แม่งเป็นคนที่โคตรบ้าแล้วก็ระยำตำหมาที่สุดคนหนึ่งเหมือนกันครับ homelander เกิดจากอสุจิของ soldier boy soldier boy ก็คือซูเปอร์ฮีโร่คนแรกแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ พอได้อสุจิของ soldier boy มาเนี่ย ทางบริษัทวอลก็ฝากหญิงคนหนึ่งให้อุ้มท้องแทนครับ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็อุ้มบุญนั่นแหละ ด้วยค่าจ้างเงิน สองพัน ล้านเหรียญ แล้วพอเวลาผ่านไปก็ได้เวลาคลอดครับ ซึ่งไอการคลอดครั้งเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่หดหู่เอาเรื่องนะ คือ homelander ในวัยเด็กอ่ะใช้ตาเลเซอร์ยิงทะลุครรภ์แม่ แล้วก็ปลิดชีพแม่ในทันทีเลยแหละโดนเลเซอร์ขนาดนั้น โดยที่สายสะดือก็ยังอยู่ในร่างแม่มันด้วยซ้ำอ่ะ ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ มีแพทย์และพยาบาลอ่ะตายไปสามคน นั่นแปลว่าไอ้เจ้า homelander เกิดมาพร้อมกับพลังอันน่าเหลือเชื่อ เก่งแต่เกิดนะครับ แบบยังไม่ต้องฝึกก็เก่งสัสๆแล้วอะ ตั้งแต่เล็กมาเลยนะครับ homelander จะถูกเลี้ยงดูในห้องทดลอง แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์รายล้อมอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อเขาว่าจอห์น คือตอนนั้นยังไม่มีชื่อคำว่า homelander นะ ก็เลยใช้ชื่อว่าจอห์นไปก่อน ในช่วงวัยเด็ก homelander ก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละครับ ที่มีความน่ารักสดใส แต่สุดท้ายวอตก็ต้องการให้ homelander กลายเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แม้จะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามนะครับ homelander ต้องเผชิญหน้ากับการทดลองทางร่างกายที่แสนเจ็บปวด และก็ค่อนข้างจะบอบช้ำทางจิตใจมากๆเลย คุณก็ลองคิดดูดิวอตอะเอาไอเด็กคนนี้ไปทดลอง โดยการไปอยู่ในห้องความร้อนเพื่อทดสอบว่าเด็กมันจะทนร้อนได้ขนาดไหน ซึ่งอุณหภูมิที่ว่านะครับ ถ้ามนุษย์โดนเข้าไปก็คือไฟลุกอะหรือว่าจะเอาไปต้มทั้งเป็น บังคับให้ต่อสู้กับการ์ดของวอตหรือถูกบังคับให้รักชาติรักอเมริกัน โดยบังคับให้นั่งดูโปรเจคเตอร์ที่มีภาพหล่อหลอมตัวตนแบบสุดโต่ง ไม่ว่าจะเป็นธงชาติอเมริกัน พระเยซูคริสต์ความรักชาติอะไรต่างๆถูกยัดเข้าไปหมดเลยครับเพื่อทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของชาติในภายภาคหน้าบางคนอาจจะถามว่าในเมื่อ homelander มีพลังกายแล้วก็พลังอะไรต่างๆเยอะแยะขนาดนี้ทำไมเขาไม่หนีออกมาจากห้องแลบหรือว่าห้องทดลองล่ะคือวอตมันก็ฉลาดไงครับบริษัทเนี้ยเอานักจิตวิทยาเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับประมาณว่ามาไซโคสะกดจิต homelander มาปลูกฝังจิตสำนึกตั้งแต่เด็กๆอะครับให้ homelander โหยหาความรักโหยหาความยอมรับจากผู้คนทำให้ homelander ไม่หนีไปจากห้องแลบแล้วก็ยอมทำตามที่วอตบอกหรือว่านักวิทยาศาสตร์บอกนะครับแล้วพอผ่านการฝึกฝนต่างๆนานาคุณคิดดูดิเด็กที่ไม่มีพ่อมีแม่แล้วต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยคุณคิดว่า homelander จะเป็นคนแบบไหนล่ะ ยังไงมันก็ต้องเก็บกดสุดขีดหัวรุนแรงบ้าอำนาจถ้าอยากเป็นใหญ่ก็ต้องเอาให้สุดอะไรอย่างนั้นนะครับในวัยเด็ก homelander ได้ฆ่าครูสอนพิเศษมานับไม่ถ้วนโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเช่นเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาว่ากอดผู้หญิงคนหนึ่งโดยใช้แรงมากเกินไปกระดูกสันหลังของเธอก็เลยหักแล้วก็ตายในที่สุดครับแล้วพอโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ homelander เป็นแฟนตัวยงของ soldier boy คือเขาอะดูภาพยนตร์ทั้งหมดหลายร้อยครั้งแล้ว homelander ก็เคารพ soldier boy เอามากๆเลยเขาเชื่อว่า soldier boy เป็นซุปเปอร์ฮีโร่เพียงคนเดียวที่แข็งแกร่งพอๆกับเขาคือตอนนั้น homelander ยังไม่รู้ว่า soldier boy เป็นพ่อนะครับคือเป็นพ่อทางพันธุกรรมแล้วกันไม่ได้พ่อจริงๆนะใน comic homelander เป็นคนที่มีนิสัยเด็กเอาแต่ใจมากๆเลยในขณะที่ซีรีส์จะดูสุขุมน่ากลัวมีแผนคือมันแตกต่างกันชัดเจนเลยครับใน comic อ่ะเขาเป็นเด็กคนแรกที่ประสบความสำเร็จจากวอตในการสร้างซูเปอร์ฮีโร่ขึ้นมานะครับโดยมี story หลอกลวงชาวโลกว่าเขาเป็นชาวต่างดาวที่ลี้ภัยมาจากดาวตัวเองมายังโลกแล้วก็ตกมาที่ไร่แห่งหนึ่งเป็นไงฟังพล็อตที่มันกู่ขึ้นมาคุ้นๆกับซูเปอร์แมนเปล่าวะ วีรกรรมความชั่วที่ homelander ทำอ่ะมีมากมายนับไม่ถ้วนเลยครับตั้งแต่ปลิดชีพคนบริสุทธิ์ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเจรจากับคู่ค้าไม่ลงรอยก็ยิงทิ้งยกครัวไปช่วยคนจากการถูกปล้นเครื่องบินแม่งก็ปล่อยคนทางเครื่องบินตายครับแถมเป็นความผิดตัวเองด้วยนะที่ยิงเลเซอร์ไปโดนแผงควบคุมอ่ะหรือบางทีนึกคลึ้มอะไรไม่รู้อยากจะยิงเลเซอร์ออกจากตาแล้วก็พลาดไปโดนคนบริสุทธิ์เสียชีวิตขึ้นมาอันนี้มันก็ทำบ่อยครับแล้วจะเป็นโจรประชาชนเจ้าหน้าที่รัฐมันไม่สนแม่งฆ่าได้หมดทุกคนเลยครับแล้วเวลามันไปจับคนร้ายนะแทนที่จะจับกุมแล้วก็เอาส่งตำรวจ homelander บอก <laughs> ไม่เอากูฆ่าแม่งดีกว่าเพื่อความสะใจหรือว่ามันเห็นคนกำลังจะกระโดดตึกนะครับมันก็บอกว่ากระโดดซะคือไม่ช่วยแม่งยุยงส่งเสริมด้วยแล้วถ้าไอคนที่กระโดดอ่ะมีท่าทีแบบไม่เอาพี่หนูไม่อยากโดดแล้วหนูไม่โดดแล้วก็ได้ homelander ก็จะบอกว่ากูบอกให้มึงโดดหรือว่าเรื่องความหื่นความกามทางเพศเนี่ย homelander ก็ไม่แพ้ใครครับมันเคยไปเว้าว้าวว้าวอ่ะบนยอดตึกของวอตหรือแม้แต่ตามสถานที่สาธารณะมันก็ทำไปทั่วครับ เดี๋ยวแอดมาจะยกฉากบางฉากในซีรีส์เทียบกับ comic นะครับ จะได้เห็นความระยำของ homelander กับ The Seven ได้ชัดเจนเลย ไอฉากเที่ยวบินที่ สามสิบเจ็ด ในซีรีส์เขาไปกับควีนเมฟแค่ สองคนถูกไหมครับ แต่ใน comic คือไปกันยกก๊วนเลย มันเป็นภารกิจกำจัดผู้ก่อการร้ายเหมือนในซีรีส์เนี่ยแหละครับ แต่ต่างกันตรงที่พอสถานการณ์แย่เกินแก้ไขปุ๊บ ทุกคนน่ะพร้อมใจกันเก็บพยานทุกคนบนเครื่อง โดยการนำเครื่องบินน่ะทุ่มลงสะพานบรุกลินแทน แน่นอนว่าวอตอ่ะปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับครับ นอกจากนี้ไอ homelander ยังชอบใช้อำนาจในการขู่บังคับคนอื่นให้ทำตามใจ อย่างแย่งเมียชาวบ้านหรือว่าแย่งเมียของ butcher เนี่ย แล้วก็สอยเมียของ butcher จนท้อง แล้วก็ให้กำเนิดลูกที่ชื่อว่าไลอัน ลูกคนนี้ก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันนะครับ มีพลังพอๆกับ homelander เลย หรือแม้แต่บังคับให้เพื่อนร่วมงานอย่างเดอะดีฟกินน้องหมึกเพื่อนสัตว์ทะเล คือเดอะดีฟอะเขาสามารถคุยกับสัตว์ทะเลได้ครับ มันก็เลยแบบว่าสงสารสัตว์ทะเลเป็นพิเศษอะแล้ว homelander ก็รู้ว่า อืมมึงคุยกับสัตว์ทะเลเป็นเพื่อนกับสัตว์ทะเลใช่ไหม งั้นมึงแดกปลาหมึกซะ คือเป็นไง แม่งนิสัยอย่างเงี้ย แล้วก็อีกซีนหนึ่งครับ ไอซีนที่เดอะดีฟอะบังคับให้ starlight อะ ให้ แต่ถ้าใน comic นะ ไม่ใช่เดอะดีฟครับ แต่เป็น homelander เนี่ยแหละที่บังคับ starlight แล้วพอ starlight ไม่ยอมทำนะครับ แบบตกใจมากเลย starlight ก็พยายามจะเดินหนีครับ starlight ก็แบบโอ้ยโชคดีจังเลย เดินหนีมาเจอแบล็กนัวกับเอเทรนเดินเข้ามาพอดีเลย แต่ที่ไหนได้ ไอ้ทั้ง สามคนน่ะไม่ว่าจะเป็น homelander แบล็กนัวเอเทนบังคับให้เธอ ให้ทั้ง สาม คนนะครับ โดยขู่ว่าหาก starlight ไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะ มึงก็แค่โดนเด้งออกจากทีมมาแหละ เป็นไง ใน comic The Seven น่ะ แอดไมล์ว่าระยำกว่าในซีรีส์บางช็อตเยอะเหมือนกันนะ ความสามารถของ homelander ใน comic อ่ะแบล็กนัวเปิดเผยว่า homelander สามารถยกรถบรรทุกแม็กได้หลายสิบคัน ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เขาอ่ะสามารถยกของหนักได้ถึง เก้าแสนหกหมื่น ปอนด์ หรือ สี่ร้อยแปดสิบ ตันเลยทีเดียวครับ เขามีพลังในการขว้างสูงมากๆเลย สามารถขว้างบอลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร แล้วก็มีความถึกกว่าซุปเปอร์ฮีโร่ทุกคนบนโลก โดยที่เมเดลิน สติลเวลเคยกล่าวไว้ว่า ไม่มีอาวุธไหนบนโลกของเรานะครับ ที่สามารถสร้างรอยแผลให้กับ homelander ได้ และความทนทานทางร่างกายของเขาอ่ะทำให้เขาสามารถอยู่รอดบนอวกาศได้อีกด้วย homelander มีประสาทสัมผัสที่สูงทำให้เขาสามารถได้ยินการสนทนาที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบเมตร จนสามารถรับรู้ความดันโลหิตของผู้อื่นได้อย่างแม่นยำครับทำให้เขาเดาออกได้ว่าคนคนนั้นน่ะเวลาพูดกับตัวเขาเองอ่ะโกหกหรือไม่ และไอ้ความสามารถการได้ยินเขาเองอ่ะสามารถได้ยินความถี่เสียงที่ สองแสน เฮิรตซ์ส่วนที่ดวงตานะครับเขาสามารถมองทะลุสิ่งต่างๆด้วยรังสี X การรับกลิ่นของ homelander ดีมากๆเลย เขาสามารถได้กลิ่นสารเคมีภายในร่างกายของมนุษย์ เช่นสารอะดรีนาลีนหรือว่ายาใดๆก็ตามอ่ะที่ไหลผ่านระบบโลหิตของมนุษย์ทำให้เขาสามารถแยกแยะกลิ่นของแต่ละบุคคลได้ครับ อย่างได้กลิ่น Butcher ที่ตัวลูกชายอย่างไลอันหรือได้กลิ่นของฮิวอี้ขนาดเป็นแค่เหงื่อเม็ดเล็กๆเขาก็ได้กลิ่นครับนอกจากนี้นะครับเขาสามารถยิงเลเซอร์ความร้อนสูงออกมาจากตาได้แล้วไอเลเซอร์ที่ว่าสามารถปรับระดับความแรงได้ไม่ว่าจะเป็นอุ่นนมหรือว่าตัดเหล็กให้ขาดก็ทำได้ครับทางด้านร่างกายสามารถทนเปลวไฟได้สูงถึง หกพัน ฟาเรนไฮต์ไอความร้อนที่ว่าสามารถหลอมโลหะที่ใช้ในอุตสาหกรรมได้แบบชิวๆเลยนะแต่ homelander บอกโอ้ไม่เป็นไรอะอีกทั้งเขายังสามารถบินได้เร็วประมาณ หนึ่งจุดห้า มัคหรือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้คือบินเล่นๆในซีรีส์นะทางด้านแฟนๆก็เลยคิดกันว่าถ้า homelander บินเต็ม speed อะน่าจะได้เร็วถึง สิบถึงยี่สิบห้า มัคเลยครับ จุดอ่อนของ homelander ดูเผินๆนะเหมือนกับว่าจะไม่มีใครสามารถสู้กับเขาได้ถูกไหมครับแต่มันก็ยังพอมีจุดอ่อนหลงเหลือแหละอย่างแรกเลยก็คือไอ้ความเก่งกาจเกินไปของเขาเนี่ยแหละครับทำให้เขาอ่ะไม่เคยเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเลยในการต่อสู้จนทำให้เขาอ่ะหลงตัวเองขาดประสบการณ์บวกกับความเย่อหยิ่งในพลังทำให้เขาอ่ะสามารถเสียท่าให้กับวิลเลียม butcher ที่เป็นเพียงคนธรรมดาไร้พลังนะครับเรียกง่ายๆว่าประมาทนั่นแหละเสียงที่มีคลื่นความถี่สูงอย่างที่เราจะเห็นในซีนซีนหนึ่งนะครับที่แก๊งของ butcher แอบเปิดคลื่นความถี่จน homelander กับไลอันรำคาญครับการมองเห็นทะลุสิ่งกีดขวางไม่สามารถมองผ่านสังกะสีได้คือเรายังพอหลบ homelander ได้อยู่ครับแม้ตัวเขาเองจะมีนิสัยแค่ไหนก็ตามเขาก็ยังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่อย่างต้องการความรักการนับหน้าถือตาถ้าเขาขาดเรื่องพวกนี้ไปอาจจะทำให้เขาเองอะรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ทำอะไรโดยไม่ยั้งคิดแบบน็อตหลุดครับซึ่งช่วงหลังๆนี่แหละ homelander เริ่มมีอาการสติหลุดหวาดระแวงคุยกับเสียงตัวเองในหัวจนตัดสินใจกำจัดเพื่อนร่วมงานของตัวเองไปเยอะเหมือนกันในซีรีส์ homelander เป็นซุปที่มีพลังเกินขีดความสามารถของซุปทั่วๆไปแต่มีสิ่งที่อาจจะพอกับสู้เขาได้ก็คือ หนึ่ง อาวุธนิวเคลียร์เพราะมันมีกัมมันตภาพรังสีที่สามารถสลายสารคอมพาววีในร่างกายของมนุษย์ได้ สอง พลังของ soldier boy มีกัมมันตภาพรังสีจากการทดลองของรัสเซีย soldier boy สามารถปล่อยสารตัวนี้ครับออกมาแบบบางๆอยู่ตลอดเวลาหรือว่าจะยิงออกมาเป็นระเบิดก็ทำได้ครับแล้วถ้าเกิดมันไปโดน homelander homelander จะอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เริ่มมีอาการบาดเจ็บมีแผลจากการถูกโจมตีอย่างในซีนที่ต่อยกันน่ะคุณจะเห็นว่า homelander มีรอยช้ำที่ใบหน้าด้วยครับเป็นรอยช้ำใหญ่ถึงขนาดควีนเมฟอ่ะยังทักเลยว่าเฮ้ยนี่มึงมีแผลช้ำด้วยเหรอ สาม ไวรัสสำหรับฆ่าซุปในซีรีส์ Gen V และ The Boys ซีซั่นสี่อาจจะใช้ในปริมาณที่เยอะพอสมควรครับถึงจะเอา homelander ลง สี่ พลังของไลอันลูกชายของ homelander ไอพลังตาเลเซอร์ของไลอันน่ะมีพลังมากพอที่จะยิงสตอมฟอนต์จนสิ้นสภาพเลยนะครับนั่นอาจจะเป็นไปได้ว่าซุปจากครรภ์มารดาเหนือกว่าซุปที่ได้รับ Compound V อันนี้ยังไม่มีอะไรยืนยันนะครับแต่ว่า homelander ก็เกิดมาจากครรภ์มารดาไลอันก็เกิดมาจากครรภ์มารดาอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้นะและถ้าน้องโตไปอาจจะแข็งแกร่งมากพอที่จะทำลาย homelander ได้แล้วจุดอ่อนที่แอดไมค์คิดว่าสำคัญมากๆในข้อนี้นะครับก็คือ homelander มีความต้องการความรักแบบครอบครัวมากเกินไปครับเพราะว่าตัวมันเองอ่ะไม่เคยได้รับความรักจากใครเลยแล้วพอเวลาลูกของมันเฉยเมยหรือว่าลูกไม่เชื่อตามที่ homelander สั่งนะครับตัว homelander เองก็จะเสียศูนย์ไปซะดื้อๆถ้าใน comic นะ homelander จะถูกแบล็กนัวปลิดชีพครับมีการเปิดเผยภายหลังว่าแบล็กนัวในเวอร์ชั่น comic อ่ะเป็นคนที่มีพลังมากที่สุดใน The Seven นั่นก็เป็นเพราะ Black Noir เป็นร่างโคลนของ homelander Black Noir ถูกสร้างโดยบริษัท Vought เพื่อมาจับตาดู homelander นี่แหละเผื่อวันไหนที่คุม homelander ไม่อยู่แล้วพอวันนั้นมาถึง Black Noir ก็เลยลงมือกับ homelander ครับจุดอ่อนต่อมาก็คือการมั่นใจในตัวเองแล้วก็ทะเยอทะยานมากเกินไปครับการที่ homelander ยึดอำนาจจาก Vought เป็นบริษัทที่บริหารดูแลโดยสแตนแอดการ์ในซีซั่นสามนะตัวเขาเองอ่ะเลยถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มคนที่ประจบประแจงแต่ว่าไม่กล้าให้ความคิดเห็นในการทำงานอ่ะแล้วไอ้ตัว homelander เองมันก็ไม่ได้บริหารจัดการงานเก่งครับมันเป็นระบอบเผด็จการน่ะแล้วทีนี้ระบบการบริหารงานมันก็แย่ลงเรื่อยๆครับจน homelander ไม่สามารถทำอะไรได้ดีเท่าที่ควรเลยตัวเขาเองก็เลยเริ่มประสาทเสียครับ เพราะว่าตำแหน่งหัวหน้าองค์กรน่ะมันยาก มันมีทั้งภาพลักษณ์ผู้ถือหุ้น การบริหารทุนบริหารกำไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่ง homelander แม่งทำไม่เป็นสักอย่างอ่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่แอดไมสังเกตเห็นจากในซีรีส์นะครับ คือ homelander มีความเร็วที่สูงมากๆเลย แอดไมไม่รู้ว่า homelander กับ A-Train อ่ะใครจะเร็วที่สุดนะครับ แอดไมจะยกตัวอย่างขึ้นมาซีนหนึ่งนะครับ คือ homelander ได้เจอกับ butcher ครั้งแรกที่บ้านของเมเดรีน butcher เอาระเบิดไปคล้องตัวไว้ที่เมเดรีนเต็มไปหมดเลย เพราะ butcher คิดว่า homelander รักผู้หญิงคนนี้ ในเมื่อ butcher ไม่สามารถทำอะไร homelander ได้ butcher ก็จะทำกับสิ่งที่ homelander รักมากที่สุด แต่มันผิดคาดครับ homelander ยิงเลเซอร์ใส่เมเดรีนจนตายคาที่เลย butcher พอเห็นแบบนั้นก็แบบกูไม่รอดแน่เว้ย กดระเบิดแม่งเลยละกัน แล้วสิ่งที่ homelander ทำนะครับ ก็คือช่วยชีวิตเด็กทารกลูกของเมเดรีน กับหิ้ว butcher ออกมาจากบ้านนั้นน่ะ คือ homelander มีความเร็วมากกว่าระเบิดอะทุกคน แอดไมว่ามันก็เร็วมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับผมแอดไมเองนะครับ แอดไมอยากจะถามทุกคนว่าชอบให้แอดไมทำประวัติซุปเปอร์ฮีโร่แบบโคตรชั่วของ The Boys แบบย่อๆไหม ถ้าชอบและอยากดูต่อหรืออยากให้ทำฮีโร่ตัวไหนต่อนะครับ มาเม้นบอกแอดไมกันได้ สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดไมนะครับ สามารถสมัครสมาชิกหรือว่ากด Thanks กด donate กันได้ เอาล่ะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบายครับ